พี่ธีร์เป็นไรนะ
พี่ธีร์เป็นไรนะ
พี่ธีร์ไม่สบาย เป็นอะไร
โอ๊ย
น้องชายจะอ้วกเหรอ จริงอะ seriously จ้าเอาถุงอ้วกมาดิ อ้วกจริงเปล่า
หมอด้วยลูกเก่งมากครับ โอเค จมูกนิดหน่อย อ้าปากเลยคะ
กว้างสุดในโลกเลยนะคะ แลบลิ้น
โอ้พี่ธีร์อ้าปากอีก
อ่ะน้องพีไปนั่งบนเตียงแต่น้องพียังไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
ยังไม่มีค่ะ
แต่ว่าบางทีไอ แหมรู้ดีจริง
เปิดเสื้อขึ้นเลยครับ
นี่
ขอบคุณครับ เปิดให้คุณหมอดูเลย ดูหูนะคะโอเค
ครับซิโร่
เจอพี่จี
อีกครั้งนะคะ หูไม่แดงทั้งคู่เลยอ่ะดูคุณหมอนะคะเงยหน้านะ
ลูก
น้องพีรักพี่ธีร์ไหม
ทีแท้
แต่น้องพีรักพี่ธีร์ไม่ใช่หรอ รักกันรักกันต้องช่วยกันนะ
แบ่งคนละครึ่งเข็มได้ไหม
ไม่
ไม่ได้หรอครับ
แล้วพี่หาย
แต่น้องพีไม่ได้ป่วยเนาะ
ไม่ป่วยจริงหรอ
ไอแบบพี่ฝ่าย
เชียร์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 พี่ธีร์หน่อยเลย พี่ธีร์สู้สู้เป็นไรนะ
พี่ธีร์เป็นไรนะ
พี่ธีร์ไม่สบาย เป็นอะไร
โอ๊ย พี่ธีร์
พี่ธีร์ถอยหลังถอยหลังให้ชิดเลยลูก
ผมเท้าชิดกันด้วยครับผมเท้าชิดกันด้วยครับ
ถอยอีกครับ พี่ธีร์ถอยอีกโอเคอีกนิด
นั่งตรงๆครับนั่งตรงๆครับ 105นะคะ
โอ้สูงขึ้นนะ
ผมมานั่งรถเหมือนเดิมเลย
อ่ะน้องพีจะชั่งไหม ชั่งน้ำหนักไหมลูก ไม่นะโอเคไม่ชั่งน้ำมันนี่
ก็ได้อยู่
หนูจะได้รู้ไงว่าหนูกินข้าวกินนมไปเนี่ย
ไม่เจ็บนะเนี่ยเห็นไหม
ไอ้ที่จักรแลพี่ธีร์รู้สิลูก
เนาะ
ไม่รู้ว่าแม่
อ๋อมันรูด ก็พูดสิลูก
มา ขอดูหน่อยใช่ไหม
17.05 มาน้องพี่ถอยหลังให้ชิดเลยนะถอยหลังให้ชิด
37.9นะคะ
ถอยสิลูก ถอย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 สิลูกไม่อย่ายืนพิงเดี๋ยวเตี้ยเออ
เดี๋ยวห้องนะ
อ่ะเงยหน้าครับเออโอเค โอ้ยใช่จริง
น้องพีอย่ายืดเขากระเดกเขาเอ้ยกระดกเท้า
103นี่จริงๆหนูเตี้ยกว่าวิธี2 เซนเหรอเนี่ยมันมีไม่อยากจะเชื่อ
เวลาหาคุณหมอคุณหมอจะถามคำถาม
ได้ไหมมามี
เวลาหาคุณหมอคุณหมอถามคำถามไหมครับ แล้วใครตอบคำถามคุณหมอลูก ปกติใครตอบคำถามคุณหมอ
ไป ไป
ไม่ได้แบบนี้ต้องตอบคำถามคุณ
เราขึ้นมานี้
น้องพี่ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ทีเสร็จเดี๋ยวเท้านี้เดี๋ยวพี่ทีเสร็จแล้วมีพาไป
หมอ
ได้ไหม
มันมีช็อกโกแลตกินก่อนได้ไหม
ช็อกโกแลตอะไร
กินได้ไหมล่ะ
อืมโอเค โอเค
ฉันไม่เข้าใจคุณจริง
หืม
พ่อมีลูกไหม
มีสิเนี่ยวนอยู่เนี่ย
จะไปตรงไหนพี่
พูดอะไรก็ไม่ฟัง
ๆ
เหมือนกัน
แล้วน้องพ
น้องพีแต่เขา
ี
ตำรวจมาจับนะเขารู้ว่าข้างในตีกันเนี่ยตำรวจมาก่อนเลยนะ โดนจับไปนี่ทุกคนวิ่งหนีเลยนะลูก ทุกคนบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อยู่กล่องตรงไหน
เอาไหมอ่ะ
อ่ะฮะ
เอาค่ะ
เดี๋ยวพี่แกะเอง
ขอบคุณก่อนขอบคุณยังดี
ขอบคุณครับแล้วยัง
ขอบคุณครับ
จ้าหมดยางมาขอดูสักหน่อย
ไม่แกะตรงไหนก่อน ฮะ
ระวังมัน drop แล้วตกพื้นเลยนะ เอาถือดีๆนะตกพื้นแล้วมีชิ้นเดียวแล้วนะครับ
เนี่ยตัวซ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ป่วย
ลูมิ
เลิกดีกันที
งำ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 
พี่เอาขยะทิ้งขยะแล้ว
เออเก่งมากลูก
อันนี้น้องชายก็น้องชาย จะอ้วกเหรอ น้องชายจะอ้วกเหรอ จริงอะ seriously จ้าเอาถุงอ้วกมาดิ อ้วกจริงเปล่า เอามา
จะได้ฉีดยาสองคนเลย
เอาอ้วกมาใส่ในนี้
จะอ้วกจริงเหรอลูก เนี่ยบอกแล้วอย่าทำอย่างนั้นกลืนเข้าไปได้ยังไง
เอาอ้วกไหม
ว่าตัวสั่นสักพักนึงก็บอกว่า
ดีขึ้นยัง โอเคไหม
หนาว
อ่า
แล้วหลังจากนั้นพอทานนม
อย่างนี้โอเคไหม
อืมอืม
ไปก็อ้วกแต่ว่าเขาไม่
แล้วอย่างนี้โอเคไหม
อืม
อ้วกนมนะคุณหมอ
อ่
แล้วอย่างนี้
เขาก็จะอ้วกมาเป็น
า
โอเคไหม
เหนียวเหนียว
อ่า
เออ
แต่ไม่ไอ
วันระหว่างวันไม่ไอ
ไม่ไออ่า
ค่ะแต่ว่าพอตอนเย็นเริ่มมีไข้ตอน
อย่างนี้เหรอ
ค่ะ
นี้ก็เริ่มตอนนี้มีไข้แต่ว่าไข้ต่ำๆ
ไม่ใช่
แล้วอย่างนี้เหรอ
ประมาณ 37.9
อ่า
ไม่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้เหรอ
ปวดท้องท้องเสีย
ไม่ใช่
เขาบ่นปวดท้องแต่เขาบอกว่าปวดท้องอยากอาเจียน
อันนี้อ่ะ
อ่า
แต่ไม่ท้องเสีย
ค่ะจมูกไม่มีครับ ข้างหลังเลยนะครับ เรา เอาไงดีอะ
อะไรคืออะไรอ่ะ
ดูอันนี้ดูที่ดูหูไงจำได้ไหมคะ
ดูคุณหมอจะดูหู
เดี๋ยวให้คุณหมอดูหูหน่อยนะพี่ที
เดี๋ยวคุณหมอไปดูให้นะ
เออเดี๋ยวให้คุณหมอดูหูให้น้องพีด้วย
เดี๋ยวนะคะ
ดูหูให้ว่ามันมีเชื้อโรคไหม
เออว่ามัน
หูว่าแดง
ใช่
อักเสบไหม
ไหมลูก
ว่ามันแดง
หูไม่แดงขอดูจมูกหน่อยนะ
นี่ไงโอ้ดูหูแล้วเช็ดดูจมูกต่อได้ด้วย
นี่เงยหน้าให้คุณหมอด้วยลูก
เก่งมากครับ
จะมีปูนิดหน่อย อ้าปากไหมคะ
กว้างสุดในโลกเลยนะคะ แลบลิ้นเลยค่ะ
โอ้พี่ธีอ้าปากเก่งมากเลยเป็นเด็กที่อ้าปากเก่งมากน้องพีอยากอ้าปากด้วยเหรอลูก
พอเริ่มแดงแล้ว อ่ะเราขอตรวจหน่อยได้ไหมครับ
น้องพี
นะ
อ่าดีเลย
น้องพีไปนั่งบนเตียงให้คุณหมอตรวจเลย
แต่น้องพี่ยังไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคะ
ยังไม่มีค่ะซนมาก
พี่ไอเหมือนกันเลย
แต่ว่าบางทีไอ
เรามีไอเหมือนกันโอเค
แหมรู้ดีจริง
น
สดชื่นขึ้นเลยครับเยี่ยม
นี่
ขอบคุณครับ เปิดให้คุณหมอดูเลย
ได้
หันหลังหันหลังขึ้นนะครับ
ดูยิ้ม
เก่งมาก
ๆยิ้ม
ดีใจตรงไหนลูก
ว่ามันไม่ป่วยไงแต่ถ้ามันป่วยมันก็ไม่เก่งขนาดนี้หรอก
อุปกรณ์มาแล้ว
ดูหูนะคะโอเค
ครับซิโร่
เจอพี่จี
อีกครั้งนะคะ หูไม่แดงทั้งคู่เลยอ่ะดูคุณหมอนะคะเงยหน้านะ แต่ก็เป็นหวัดเหมือนกันเนาะคือพลาดนะคะเนี่ย
ใช่ครับใช่
คนนี้เขาเป็นไม่เคยหายเลยค่ะนอนก็ยังกลนอยู่
โอเค
โอ้โห
โอเคมากเลยยิ้มยิ้มยิ้ม
กล้าหาญน่ะ
ดูเลย ฉีดแทนพี่ไหมลูก
น้องพีฉีดแทนพี่ทีได้ไหม
น้องพีรักพี่ธีไหม
คิดแท้
แต่น้องพีรักพี่ธีไม่ใช่หรอ รักกันรักกันต้องช่วยกันนะ
รักไหม แบ่งคนละครึ่งเข็มได้ไหม
ไม่
ไม่ได้หรอครับ
แล้วพี่หาย
น้องพีไม่ได้ป่วยเนาะ
ไม่ป่วยจริงเหรอ
ไอแบบพี่ฝ่าย
เดี๋ยวจะขอคนช่วยจับขาได้ไหมคะ
อ๋อ มีมาใหม่ไปช่วยจับขาพี่ธีก่อน
มาแล้ว
เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรนะคะ
เชียร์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 พี่ธีหน่อยเลย
ไม่เป็นไร
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวหายลูกเดี๋ยวหาย
พี่ธีสู้สู้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้พี่ธีเก่งมากลูก
พี่พี่เปิดแสง
พี่ธีเก่งมาก
เก่งมากเห็นไหมน้อง พีเป็นกำลังใจให้เลย
ปล่อยแสงช่วยเต็มที่เลย
ดูนะพี่นะ
เสร็จแล้วครับ
โอ
เสร็จแล้ว
้
นี่มันลัทธิอะไรนะโยเลนี่ที่ปล่อยแสงรักษา
ลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ฉายแสงฉายแสงช่วยพี่ ไหนฉายแสงอีกทีดิใส่ฉายแสง
ไปฉายแสงช่วยพี่ชาย
อ๋อ
ไม่เป็นไรหายแล้วหายแล้วลูก
โอ้เสร็จแล้ว
บ๊ายบายแล้วเหรอ